บักนาวมันก็ร่วงก็หล่นไปตามกาลเวลามันน่ะค่ะ เหลืองเบิด เบิ่งเด้อค่ะนั่น หน่วยใหญ่อยู่มันมันเหลืองแดดเด้อค่ะนี่บ่แม่นมันเหลืองไอ้เป็นเพียเป็นหยัง ทางเพิ่นก็คือกอหน่อไม้เนาะค่ะแบบเฮาเฮ็ดไร่สวนหน้าสวนผสม บริเวณที่ว่างเฮาก็ปล่อยไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮานี่ล่ะค่ะ โอ้ยเทิงแดดเทิงลมเนาะ มื้อนี้ พาไปเก็บบักนาวค่ะมาเด้อมาเด้อ จักสิไปทางใดดีก่อนเนาะ อืม มันคือเหลืองเนาะนี่เนาะ มันโดนเบิดค่ะ บ่ค่อยเป็นเลยปีนี้เนาะไปเบิ่งโซนทางนะคะ ต้นผักกีลำก็มีค่ะนี่ เป็นผักชนิดดีที่สุดของเรานะคะนี่ อืมโดนเป็นกองกองอยู่ทางนี่